ดีครับอยู่กับผมครับแคะแซะแงะโอ้โหวันนี้หน้าตาดีครับสายปริ้งนะครับผม
ใครบอก
ฮะ
ใครบอก
นี่ครับพี่นุแยงนะครับผมก็นี่ครับก็ได้ผลิตภัณฑ์อันใหม่มาก็คือ
ลังกระดาษครับ
เขาเรียกอะไรฮะ
ลังกระดาษ
ไม่ใช่เก้าอี้นะครับนี่ข้างนอกกำลังกระดาษนะครับผมนี่ครับก็นี่ครับก็จะมาทำวิธีประกอบเก้าอี้ให้ดูนะครับผมอันนี้ราคาเท่าไหร่นะพี่นุ
ตัวนี้
ตัวนี้นะครับก็พี่นุบอก สองพันแปดร้อย พี่นุเป็นคนสั่งนะครับผมนี่ครับ
อ้าวเดี๋ยวไม่ดีไม่ดีก็โทษผมมาดิ
พี่นุ อ่าพี่นุสั่งให้ผมนะครับผมก็ว่า
พี่แต่พี่เป็นคนเลือก
อ่าผมเป็นคนเลือกครับผมนี่
แต่พี่สั่งไม่เป็น
ใช่ครับผมสั่งไม่เป็นพี่นุสอนสั่งสั่งสอนนะครับเออสอนสั่งนะครับผม
ประมาณนี้
นี่ครับ
มันจะมีประมาณนี้
อ่าอันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นภาษาจีนเป็นคู่มือเป็นภาษาจีน
โอเคแล้วก็เราต้อง
ต้าสันเจียโซโต้สัมปา
โอ้สุดยอดนะครับ
ที่ฝาส่งต้าเจ็ดล้อจ่าจ้าโอเค
นี่ นี่ครับพี่นุอ่านให้ฟังแล้วก็แปลไม่ได้อ่านได้แต่แปลไม่ได้อันนี้ที่ปิดตา
พอก่อนเดี๋ยวพอ นี่ พี่รู้ได้ไง
ใช่ไหม มันใช่ครับเพราะว่า
กันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้ากำลังฮิตกันเลยครับนี่
ใช่หรือ อ๋อสุดยอดครับ
นี่ครับกันฝุ่นครับไม่ให้ผ้าปิดตานะ
อันนี้ อันนี้เก้าอี้นี่จะเอามาใช้ทำงานไม่ใช่เอามานอนนะแล้วก็แถมมาให้นอนด้วยนี่ครับ ก็นี่เป็นพี่นุพรีเซนเตอร์นะครับอ้าว
นี่ฮะอันแรกอันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นพัด
อันนี้ อ๋อ นี่ สุดยอดนะครับ
พี่มาออกดีกว่าเดี๋ยวผมถ่ายให้มา
แล้วก็นี่ครับตัวนี้เป็นขา
พี่เอาออก
อ้าวแล้วไม่มีล้อ อ๋อล้อน่าจะอยู่แยกนะครับ ประกอบจะเป็นหรือเปล่าไม่รู้นี่หนึ่งชิ้นนะครับก็วางก่อนเดี๋ยวเก้าอี้พี่นุจะอ่าเป็นรอยนะครับก็เดี๋ยวเอาชิ้นแม่ออกมาก่อนเลยนี่
โอ้สีสีแสบดีจังเลยพี่
อันนี้ที่พิงพนักพิงหรือเปล่า อ๋อนี่ที่นั่งนะครับ นี่ครับก็ สวยงามครับแล้วแถมอันนี้มาให้บีบเล่นด้วยนะ
ครับ
อ้าวโอ้เดี๋ยวนี้ไม่บีบไม่ได้ฮะ เล็กมาก นี่ครับบอก ใส่กิ๊กอ่า
โอ้ยสวยงามครับ
นี่ครับสวยงาม นั่งเลย โอ้ได้ได้ครับ โอเคครับ
นี่นั่งเนาะ
นั่งเลยครับอันนี้นอน
อันนี้น่าจะที่ผนังพิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะ อะไรพี่นุ
ตัวนี้น่าเป็นตัวใต้เก้าอี้ป่ะพี่เพราะว่ามีตัวปรับระดับนี่ไง
ฮะ อ๋อ
เดี๋ยวต้องดูกันน่าจะดูตามคู่มืออีกทีนึง
โอเค
น่าจะแพงตัวนี้แหละ
แพงตัวนี้นะ ไม่แพงนะพี่นุสองพันนะ
มีอะไรอีกอันนั้นอะไรอีกพี่แกะดิ
อันนี้น่าจะเป็นโชคหรือเปล่า แกะเลยนะครับ อ่ะแกะเลยครับก็อุ้ย
สองพันก็ไม่แพงมากครับระดับแคะแซงแงะแล้ว
ไม่แพง ฮะแพงระดับผมแพง
ถ้าถ้าเกิดว่าเข้ามาดูคลิปกันเยอะๆ
ก็จะไม่ก็จะไม่แพงอ่า
ก็จะสั่งอีก สั่งอีกก็สิบตัว
ฮะ
สั่งอีกก็สิบตัว
เอามาไว้นี่
ไม่ใช่
นี่ครับนี่คืออะไรระเบิด
น่าจะเป็นโชคป่ะพี่
ฮะ
โชค
ใส่ยังไงแล้วก็เอามาอย่างเงี้ย
เนี่ยล้อเจอแล้ว
แล้วก็ภาษาจีนเนี่ยโอ้เขาเป็นหกเหลี่ยมพี่เก มีหกเหลี่ยมมาครับ นี่ครับพี่เก พี่เกก็กังวลว่า ไม่ได้เอาไขควงมาหรือเปล่านี่หกเหลี่ยมครับ
เดี๋ยววันนี้ประกอบเสร็จเนี่ยทดสอบกับพี่เกเลยให้พี่เกนั่ง
นี่นน นี่ครับ พี่เกร้อยห้าสิบโลพอดี เก้าอี้เขาบอกว่านั่งได้ร้อยห้าสิบโลครับรับได้ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ นะ
โอ้ยมันเยอะจังพี่
หมดแล้วครับ
ได้เยอะเนี่ย
ได้เยอะเลย
โอ้ยคุ้มเลยอะ
โอ้โหนี่ครับพี่นุบอกว่าได้เยอะคุ้มครับ
กล่องเดียวได้หลายอย่างเลยอะ
นี่ครับ พี่รู้รู้ได้กล่องเลยละพี่นุ
นี่
อ่าได้กล่องครับผมกล่องใหญ่มากครับนี่ สวยงามครับ ใส่พี่เกได้นะครับนี่ครับ แต่ต้องหั่นนะพี่เกอยากพี่เกต้องหั่นเป็นชิ้นๆเลยถึงจะเข้าได้ครับ
นี่เป็นเบาะจริง
แกะเลยครับ
ครับ
โอ้ สุดยอดครับ
ไม้พี่ขาดขาด
ไอ้ได้มาไม่ครบขาดอีกอ่ะมีรูด้วยครับ
<laughs>
สุดยอดครับผมนี่ครับ มาแจ่มมากครับ อ่ะแล้วจะประกอบยังไงเนี่ย
อ๋อพี่จะเป็นนัก cast เกมแล้วใช่ไหม
ฮะ
พี่จะเป็นนัก cast เกมแล้วใช่ไหม
ก็พี่จะเล่นเกมนี้เฉยก็จะ ไม่เก่งเท่าไหร่ก็จะเล่นกับน้องๆครับ
คือเป็นตัวแจก
ใช่ครับ ก็อันนี้จะเอาไปใส่ไว้ในช่องแคะแซะเกมครับ อันนี้คืออะไรไม่รู้พี่นุ โอ้ยที่ซ่อนตังเมียนี่ไง โอ้สุดยอด ที่ซ่อนตังนะครับ อืมแถมที่ซ่อนตังมาผมว่ามีคนชอบแน่เลยที่ซ่อนตังแบบนี้ ไม่มีใครรู้ครับนี่ เนาะมีอีกอันนึงด้วยนี่ เอาพี่นุทำไมมีอะไรเนี่ย
จะมี ตัวนี้เป็นน่าจะเป็นนวดได้
ฮะฮะ
น่าจะเสียบไฟนวดได้
ใช่เหรอพี่นุอะไรวะเนี่ย
ใช่ไหมมันจะสั่นสั่นปะ
แล้ว ใช่ไหม
พี่ก็ลอง
ถ้าเสียบก็ต้องไปเสียบ เสียบกับคอมนะใช่ไหมเพราะเราอยู่
น่าน่าจะ
เพราะเราอยู่กับคอม
ใช่ใช่น่าจะสั่น ลองไปเสียบดิ
จะสั่นแรงเปล่า
นะ เสียบเสียบคอมหน้าตอนต้นอ่ะ
อ่ะ ลองครับ
ลองดู ให้ต้นเนี่ย
นี่ครับก็เป็นทีมงานพี่นุกำลังทำงานนะครับก็ ขอใช้สถานที่สักน้อยหนึ่งครับโอ้สั่นจริงครับ
อ๋อ เหมือนที่เราไปเจอที่แม่สอดอ่ะ
สั่นจริงพี่นุ
เนี่ยมันสั่นแค่นี้ครับพี่
พี่นุ ฮะอ๋อสั่นแค่นี้ นี่ครับพี่เกดีเครื่องตลอดเลยนะ
โอ้ย
โอ้นี่ครับวงการสั่นครับ
เสียวหนักเลยเงี้ยไข่มันไข่สั่นเลยนะ
เชี่ยเชี่ยดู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 
ฮะ
ไข่สั่น
โอ้โห
เขาเสียให้ด้วย
เหมือนที่เห็นในใน
ใช่
ใช่ก็ที่ที่เราไปที่แม่สอด
หนังอะ
ใช่เหรอ
ก็มีขายอ่ะ
มันจะสั่นแบบนี้
ไอ้เหี้ย
นี่ครับไข่สั่นครับ
ครับเนี่ยแหละ
โอ้โหแรงนะแรงนะแบบนี้แรงนะครับ
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นในหนังเอ็ก
โอเคครับฮะ พี่เกชอบนะครับพี่เกจับใหญ่เลยชอบ เดี๋ยวอ่ะไว้ตรงไหนวะน่ะอ๋ออยู่นี่ครับโอเค
อ่ะ ผมก็ตะลึงเลยว่าเขาแถมไข่สั่นด้วยไม่เชื่อว่าเก้าอี้รุ่นนี้แถมไข่สั่น
โอ้โห ไข่สั่นเอามาไว้บนหัวเนี่ย
ไม่ต้องซื้อแยกเลย
โอ้โหแล้ววิธีการใส่ง่ายมากครับเจาะครับ
เฮ้ยอันนั้นเขาอาจจะไม่ได้ใส่อย่างนั้นมาเขาซ่อนมาหรือเปล่าอ๋อใส่อย่างนั้นเหรอ
ฮะ เนี่ยครับเขาฉีกมาใส่งี้เลย
อ๋อ
บอกง่ายว่างั้นอ่ะ สุดยอดครับนี่ที่ซ่อมตังเมียที่ที่สองนะครับแอบเก้าอี้อันนี้นี่ดีจริงๆครับ
ไข่มีไข่สั่นด้วย
มีไข่สั่นด้วย
ดีตรงมีไข่สั่นนี่เนี่ย
อ่ะแล้วคราวนี้เราประกอบยังไงพี่นุเริ่ม เริ่มจากอะไรวะเนี่ย เริ่มจากล้อโอเคครับ
ใช่ต้องเริ่มจากล่างขึ้นบน
อ่ะ คู่มือช่วยเราได้มั้งไหมเนี่ย
ลองมาดูคู่มือก่อน
เมื่อกี้พี่นุอ่านแล้วคล่องเลยอ่ะ
อ้าวไม่ได้กดบันทึกนี่
เอาชิบหายแล้วเริ่มใหม่
<laughs>
นี่นี่
ไหน
เขานะ
เกอ่านภาษาจีนออกปะ
ฮะ
อ่านภาษาจีนออกไหม
จีน
อืม
อ่าหรือเกี่ยวพอด
พี่ใส่ล้อก่อนเลย
อะไร เฮ้ยมันมีอะไรที่พัก
นี่นี่ พี่ใส่ใต้เบาะก่อนนี่นี่อันดับหนึ่ง
ฮะ
ให้คุณเอาตัวดำๆใส่ใต้เบาะ
อ๋อใช่หรือ
พลิกก่อน
ใช่
โอเคครับ
พลิกอ่า
นี่ครับ
เอียงเอียงเอียง
เออ นี่เก็บ
โอเค แหวนไง
แหวนอะไร
ก็อยู่ในนั้นหมดแหละในถุงอ่ะ ไม่มีหรือ
มันจะจับเลย
พี่ลองเทดูก่อน
นี่ไงไม่มีแหวน
มันเขาไม่ใช้อะดิทั้งนั้นอ่ะ
ก็แปลว่าไม่ใช้
เชื่อพี่ฮะ
ก็แปลว่าไม่ใช้
ไม่ใช้อะดิ
ไม่ใช่อ่ะช่าง
ก็อันนี้มันเป็นแหวนอยู่แล้วมั้ง
โอเคอ่ะ อันนี้นี่นะครับผมก็ผมจะใช้น็อตขนาดสั้นอันนี้แค่แค่แงะก็อ่านภาษาจีนไม่ออกผมเดาเอานะครับผมก็ ประมาณนี้ต้องใช้ตัวสั้นๆนะครับ ใช้น็อตตัวสั้นๆแล้วก็ใช้ ไม่ต้องใช้แหวนไม่มีแหวนนะครับที่ไม่ใช้นี่คือเขาไม่มีแหวนมาให้ก็ไม่ต้องใช้นั่นแหละครับก็ไม่ต้องมี ไม่มีก็ไม่ใช้ เขาให้ใช้แค่นี้จะไปเอามาแหวนมาใส่เดี๋ยวมันจะเยอะไปครับ ก็เดี๋ยวประกอบไว้พอหลวมๆก่อน ดีไหมพี่นุ
ครับ
จะบอกว่าเรื่องของพี่
เผื่อมันผิด
ตัวมันผิดอ่าใช่ครับก็
ใช่ไหม จะได้ไม่ต้องแกะ
จะ
หลอกแรงเยอะ
ใช่ออกแรงเยอะก็จะ
ถ้ามันถูกค่อยมาย้ำอีกที
ใช่มันถูกก็แค่อัดเข้าไปเฉยๆครับนี่ครับวิธีการหมุนใช้หกเหลี่ยมก็ไม่ยากครับนี่ครับก็ถ้าหมุนแบบนี้นะครับก็ได้แต่มันจะช้านะครับ แล้วก็การที่เราบิดเนี่ยมันต้องใช้แรงเยอะเราก็ทำแบบนี้ครับ เพื่อที่จะนี่ครับแบบนี้เพื่อที่จะมีแรงบิดเยอะนะครับผมนี่ครับแบบนี้โอเคครับ ก็อย่างที่บอกครับขันเอาแค่อยู่ก่อนนะครับ ตัวนี้เสร็จแล้วตัวไหนต่อพี่นุ
ใส่ล้อเลยพี่
ใส่ล้อเลย
เอาตอนนั้นวางไว้ก่อน
นี่ครับผมก็
ใส่ล้อเลย
ใส่ล้อเลยนะครับ ใส่ที่ โครงล่างก่อนนะครับอันนี้ก็อันนี้เปลี่ยนชิ้นเลยนี่เราเปลี่ยนชิ้นก่อนนะครับเปลี่ยนชิ้น
เอาชิ้นนั้นวางเลยครับ
อ่าชุดนี้วางใส่ชุดนี้ครับ
อ่า
ใส่ล้อครับ
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวกลางไง
ฮะ
ตัวกลาง
แล้วใส่ล็อกก่อนพี่
เอ้ย
แต่ใส่ล้อก่อนแหละแต่หมายถึงว่า
มันมีที่ขันนะเนี่ย
ที่ขันอะไร
เนี่ย มีรูอ่ะมีที่ขัน
มันน่าจะเป็น
ยัดใส่ไปเฉยๆอ่ะ
อ่าครับ
อ๋อเหรอพี่นุ
นี่เป็นงี้ป่ะ
โอ้อยู่เลยอ่ะ
เพราะตัวนี้เป็นโชคใช่ป่ะ
ใช่อ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่พี่วางไว้เฉย
ตัวนั้นน่าจะเข้านู่นไง
โอเคครับ
น่าจะวาง
ไว้เฉย
นี่ไง เขาจะมีบอก นี่ไง ไอ้ตัวนี้อยู่บน ไอ้ที่มันถอดออกมา
อ่า ฮะพี่นุ
ที่มันถอดออกมา
นี่ครับพี่นุใช้คำว่าถอกออกมา ก็ได้ครับผมถอกออกมาแล้ว ถอกเดี๋ยวถอดก่อนนะครับ
โอ้ย้อนแสง
อ่านี่ครับเดี๋ยวค่อยถอกเอ้ยเดี๋ยวค่อยใช้นะครับผมก็เราใช้ใส่ตรงนี้ก่อนตัวนี้มีที่ล็อกหรือเปล่า มีนะครับผมนี่มีกิ๊บล็อกนะครับ
ครับ
อันนี้เขาเรียกเป็นกิ๊บนะครับ ก็ใครที่ชมอยู่อยากซื้อมาใช้ก็ซื้อมาแล้วก็เปิดคลิปผมดูก็ได้นะครับก็สอนประกอบง่ายๆครับ
จะไม่ซื้อก็ได้
อะไรนะพี่นุ
จะไม่ซื้อก็ได้
ไม่ซื้อก็ได้
ไม่ซื้อก็เรื่อง
มันจะมีตรงเนี้ยมันทำให้ติดมันใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ซื้อก็เรื่องของ ใช่
เราก็เล็งเนี่ยพอ
เลง
ให้มันอยู่แรงโน้มถ่วง
อ่า
เนี่ยมันจะห้อยเป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมพี่เนี่ย
อ่าอ่าโอเค
ห้อยอย่างเงี้ยแล้วก็เอาลองลองมันไปอย่างนี้ก่อน
ห้อยแล้วห้อยเหมือนปากอะนะ
ใช่ลองมันงี้ปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นโอเค
เนี่ยพอล็อก
อ๋อกระดกเลยเหรอ
ใช่พี่งัดขึ้นปั๊บแล้วก็กด ได้แล้ว
โอ้นี่ครับผมช่างเกนะครับผม นี่โอ้โหล่วง เนี่ยดังกุ๊กเลยนะครับผมนี่ครับครีมล่วงใส่นะครับ โอ้สุดยอดครับ ก็ผมว่าจะใช้ครีมบีบนะครับ
ขั้นตอนนี้มันต้องเรียนมาครับ ครับ
ต้องเรียนเหรอพี่นุ
ครับ
โอ้นี่
ถ้าไม่ได้เรียนตอน
อ๋อ
ที่ตรงนี้มันจะไม่ได้ครับ
แสดงว่าพี่เกนี่จบสูง
ผมเรียนสายวิทย์ไงวิทย์คณิต
มันมีสอนตอนมสามครับ
อ๋อ ฮะ
ตอนมสาม
โอ้งั้น
วิธีใส่ล้อครับ
พี่พลาดแล้วพี่เรียนแค่ป หก
นั่นน่ะ
นี่ครับพี่นุใส่ได้ด้วยโอ้สุดยอดนะครับ
ทำไมผมไม่โดนมันไม่ทางกึบวะ
อ้าว
ถูกแล้วพี่ถูกแล้วพี่
แต่มันก็เหมือนกันนะ
แต่แต่เข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะครับสุดยอด
มสามห้องครูสมศรี
ครูสมศรีสอนด้วย
ครับ
เย็ดเคดีนะพี่ไม่ทัน
ใส่การวิธีการประกอบเก้าอี้
นี่ครับ กระดกกั้ว อ่านี่ครับไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับผมก็
นี่ นี่
สุดยอดนะครับ
นี่ตอนแรกแคสเซ่เดินไปเอานี้มา
นี่ครับครีมครับไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
เดินตะเมื่อยเลยครับ
มา ผมถ่ายพี่ดีกว่า
อ่านี่ครับก็อันนี้เป็นพี่นุจะบอกว่าเป็นคลิปแคะแซะแงะไม่ใช่คลิปพี่นุนะครับผมก็เลยเปลี่ยนคนถ่ายนะครับถ้านั่งแล้วมันหลุดลงไปนี่นะโอเคครับ สรุปว่าล้อใช้ได้แล้ว
ใส่งี้ใส่เฉย
ฮะ
ใส่เฉย
ใส่เฉยๆนะครับ
ครับ
อ่ะตัวนี้
ตรงนี้มันจะนั่งน่าจะเป็นตัวที่กดขึ้นกดลงตัวนี้นะ
อ่าแล้วเราต้องใส่แขนไหม
อุปกรณ์มันหมดแล้วอะ
ฮะ
แขนเดี๋ยวนะ
เออหมดแล้วแล้วเนี่ยประกอบยังไงวะเนี่ยหมดแล้ว
แขนนี่เอ่อ แขนนี่เขาให้ใส่ทีหลังนะพี่
เราใส่ข้างเนี่ย
แขนใส่สุดท้ายเลยพี่
นะ
ตรงนี้พี่ต้องเอา ตัวนั้นอะใส่เลยเอาตัวนั้นใส่เลย
ฮะ ใส่เลยโอเคใส่เลยครับดูครับพี่นุถ่ายอยู่ไหม
อ่ะ
ใส่ครับนี่วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับค่อยๆวางอย่างนี้นะครับแล้วก็กดลงไปแบบนี้นี่ครับ
นี่ครับเดี๋ยวครับ
จะมีคนด่าไหมเนี่ย
ประมาณนี้ครับ
แค่นี้กูก็ใส่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใส่นี่ครับ
โอ้นี่ไงตรงนี้มันมีที่เสียบเนี่ยโอ้เท่
อันนี้เป็นข้างหลังอย่าเพิ่งเสียบครับ
ฮะ
อย่าเพิ่งเสียบมันต้องล็อกกับตัวนี้ก่อนครับ
ยังเสียบไม่ได้ อ๋อยังเสียบไม่ได้โอเคครับ
ครับเนี่ยมันบอกข้อข้อหกนะฮะ
โอ้
ให้เสียบผนังพิง
สุดยอดอ่านออกเลย
อันนี้คือมันอยู่เลยเหรอ
อยู่เลย
เอามันมันล็อกมันอะไรปะ
ฮะ
มันล็อกมันอะไรไหม
ไม่ล็อกนะเนี่ย
มันน่าจะล็อกนะพี่
เนี่ยมันก็หมุน
ไม่ต้องล็อกอ่ะหมุนเฉยๆเหมือนมันยกออกได้เหรอ
อืม ใช่นะโอ้โหโอ้โห
นี่ไง เป็นโช้คปรับระดับ
โอ้โห ติดแล้วติดแล้ว โอ้ถ้า
แล้วนี้นี้กดลงไง
ถ้านั่งไงฮะ
นั่งแล้วกดตัวนี้ก็ลง
อันนี้ตรงที่พิง
อ๋อ
อันนี้ที่พิงเหรออันนี้ที่พิงที่พิง
อันนี้ปรับขึ้นสูง อันนี้ปรับขึ้นสูง
สูงต่ำสูงต่ำอันนี้พี่ต้องใส่ตัวสามเหลี่ยมนะนี่เอาออกก่อนอันนี้ออกไปก่อน
อ๋อ ไหนไหนเนี่ยเหรอ
อ่าตัวนี้ยึดกันนี่ก่อน นี่
อ๋อนี่ครับโอ้แจ่มครับผมมีรูให้พร้อม
นี่ครับ
ก็อันนี้จะใส่โค้งโค้งรับหลังเลยแล้วกันก็เรามาเลือกน็อตก่อนครับ น็อตอันนี้
น่าจะเป็นตัว
ให้เป็นตัวไหนพี่นุ
เห็นมันมี
อันนี้น่าจะเป็นแขน เนี่ยมีสามตัวนี้กับสามตัวนี้อ่า
มันก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ
แล้วที่ ที่จะแข็งแรงก็จะเป็นตัวแขนเอ่อตัวนี้ผมให้ใช้ตัวใหญ่กันแล้วกันเดี๋ยวดูกันว่ารูจะได้ไหม
อืม
วิธีการเช็ครูครับ
ได้ไหม
ไม่น่าได้พี่นุเดี๋ยวผมเช็ครูนี้
เราก็เช็ครู
อ่านี่ได้พี่นุนี่อันนี้อันนี้น่าจะนี้น่าจะนี้
นี่ อันนี้รูใหญ่
เออใช่ใช่ครับใช่ใช่
รูใหญ่ครับ ใช่ตัวนี้รูใหญ่
อ่ะอันนี้รูน้อยอ่ะรูน้อยก็แย่ไอ้ใส่น้อยๆนะครับ
อ่า
นี่ครับวิธีการเช็ครูโอ้สุดยอดนะ ดีนะพี่นุเรียนมาตอนป สามครูสมศรีสอน ใช่ไหมสุดยอดนะ
อันนี้เขาไม่ได้สอน
ฮะ
อันนี้น่าจะเรียนตอนม สี่
โอ้ โต๊ะตัวเดียวเนี่ยแยกมสอน สุดยอดนะเอารูหายครับ โอ้นี่ตัวใหญ่หรือเปล่าพี่นุนั่นไง
นั่นไงครับพี่ใส่ผิดตัวครับ
เวรกรรมนะ <laughs> สุดยอดว่าทำไมมันไม่เข้ามันตัวใหญ่นะครับโอ้บิดกันมากเลยสุดยอดนะครับผมอันนี้ผมทำให้ดูว่าตัวใหญ่มันจะมาเข้ารูเล็กไม่ได้นะครับผมก็
โอ้
ทำให้ดูครับนี่ครับเข้าแล้วเข้าแล้วครับ นี่ครับวิธีการขันก็แบบนี้เลย แบบเมื่อกี้เลยครับ นี่ครับถ้าแบบนี้ก็จะมีแรงขันอย่าเพิ่งอัดแน่นนะครับ อ่าเราก็ต้องให้เข้าไปพร้อมๆกันก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปอัดแน่นอีกทีหนึ่ง เหมือนกับวิธีการที่เปลี่ยนล้อยางนะครับลมยางอะไรเนี่ยครับ เปลี่ยนล้ออะไหล่ใส่ นะครับผม นี่ครับตัวเนี้ยขันแน่นได้เลยครับ ขันแน่นเลยอย่าขันแน่นถึงขนาดรูดนะครับ นี่ครับเอาแค่ตึงๆพอ ตึงๆก็หมายความว่าดังดันไปแล้วไม่ค่อยไปนะครับก็ก็คืออันนั้นแหละครับตึงๆนะครับ
เรียกว่าแบบกินไปสักหน่อยแล้ว
อ๋ออันนั้น
แล้วมันเริ่มตึง
อ๋อถ้าตึงๆอันนั้นแล้วมึนนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้ว
ๆตึงๆ
เสร็จแล้วพี่นุ
<laughs> แล้วก็เอานี่ครับ
เสียบเสียบเลย
เอาเสียบรูเลยครับ
เข้ารูนะครับ
ครับ
เอาเสียบไม่ได้พี่เก
มันไม่ตรงรูครับพี่
ไม่ใช่ครับก็ต้องแกะอันนี้ออกก่อนโอเคไหม
เอ้า ผมไม่เห็นมันมีอะไร
อันนี้คืออะไรยางเหรอ
ใช่ป่ะ
ใส่เหรอ
น่าจะเป็น
ใช่เหรอ
ยางรองเปล่า
เดี๋ยวลองดูดิ
ก็ใส่ไม่ได้นะ
อืม มันน่าจะได้นะพี่
มันก็ได้นะพี่ใส่ไม่ตรงรูเมื่อกี้
อ่ะ
ใช่ป่ะลองดู
ใช่ น่ะมันก็ได้
อืมก็เนี่ย
โอ
ก็เนี่ย
้ได้
ก็พี่
โอ้
ครับ
เสียบไม่ตรงรูอ่ะ
เออพี่เองว่ะไม่ลงรูสุดยอดนะผมก็
เนี่ย ก็ได้แหละ แล้วก็ล็อกใช่ไหม
นี่ครับ
ล็อกให้แน่น
อ่านะครับอันนี้ผมทำให้ดูครับว่าถ้าใส่ไม่ตรงรูมันก็จะไม่เข้าเหมือนกันกับน็อตเมื่อกี้นี้ใช่ไหมพี่เก
นี่ครับ
พี่เกบอกเหมือนแขยังไงไม่รู้
แล้วก็เหลือ
เหลือพนักพิงครับ
ที่ ที่เท้าแขน
เท้าแขน
ไม่ต้องใส่ก็ได้เนี่ย
ใส่เถอะพี่นุเดี๋ยวกันตกไงเวลาหลับแล้วก็นั่งทำไปด้วยล่วงไงล่วงเก้าอี้ไงมันจัดล่วงเก้าอี้ไง
เนี่ย อืม อันนี้ใกล้ใกล้เสร็จแล้ว
เวลาไปสู้เขา อ่า อันนี้เอาข้างขวามาใส่ข้างซ้าย
อืม ใช่เหรอ
ใช่
มันต้องอย่างนี้เปล่าพี่เก ใช่อย่างนี้ใช่ไหมพี่นุ
ใช่ไหม ก็ลองดูดูน็อตดิ
ต้องใช้อันนี้พี่เพราะเอาอันนี้ต้องออก
ดูน็อตนี่
ต้องหันออก
ฮะ นั่นไงเรียนมาไม่เหมือนกันนะอ๋ออย่างนี้ข้างนี้นี่ไงพี่เก
เนี่ยใช่ ใช่ใช่
ใช่
เราใส่น็อต
ก็เรียนไม่เท่ากันปสามกับปสี่เอาน็อตทำไมเหลือเยอะอ๋อมีสี่ตัว
น็อตตัวใหญ่มีสี่ตัวป่ะ
เอาแล้วน็อตน็อตเหลืออีกสี่ตัวเอาที่ไหนเอาไปไหน
ไหนเอาก็ข้างละสองตัว
สำรอง
เนี่ย
เอา เดี๋ยวค่อยไล่ดู
เราใส่ไปก่อนพี่
ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อนโอเคครับน็อตเหลือนะครับผมก็
แถมเปล่า
เอาใส่ข้างล่างว่าฮะแถมจะแถมเหรอ
อะไร อะไรเนี่ยพี่
ฮะ
เป็นอะไร
ใช่ป่ะ เมื่อกี้ข้างล่างก็มีกี่รูนะ
ฮะ
ไอเนี้ยไอข้างล่าง
พวกนี้ใช้
นี่ครับโอ้เขาเข้าง่ายครับแต่ผมทำเข้ายาก ทำให้ดูว่ามันก็ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากนะครับ
มันเป็นของอันนี้ เนี่ยมันเป็นของอันนี้แต่พี่ไม่ได้มีนั้นไงไอ้ที่
อ๋อมันเป็นที่ วางขา
ไอ้ที่วางขา
โอเค โอเคครับก็ เราต้องใส่ไว้ไหม
เอาน็อตใส่ไว้จะได้ไม่หาย
เขาบอกว่าถ้าเขารู้ว่าเป็นของแคะแซะแงะเดี๋ยวเขาจะแคะแซะแงะจะทำขาใส่เองอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าทำใส่เองได้สุดยอดนะ พี่นึกว่าดีไหมถึงก็นอนหลับ นี่ครับน็อตเหลือนะครับ เขาทำเอาไว้ให้อุดรูอันนี้กันอ่าอันนี้เป็นสนิม
น่าจะไม่ยาก
หรือแมงผู้เข้าไป
อืม
ฮะ
อะไรนะ
แมงผู้
คืออะไร
แมลงภู่
แมงที่ใส่ขี้ดินไงเคยเห็นหรือเปล่า
เออ
ที่เอาขี้ดินไปอุดตามรูตามอะไรเงี้ย
ไม่รู้จักเลย
ได้ละเสร็จละ
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ของหมดละ
ของหมดละ
ในถุงดำไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วพี่
ไม่เหลือแล้วล่ะ
ก็
เหลือแค่ปิดรู
นี่ครับสวยงาม
เก็บงาน
สวยงามครับก็ยังไม่ตัวใส่ตัวซ่อนตังเมียยังไม่ได้ใส่นะครับ
โอ้ยนั้นมัน
นะ
อันนี้มันใส่แบบแค่เอาใส่รัดเฉยๆจะใส่ไม่ใส่ก็ได้
เรื่องของเราใช่ไหม
ชอบตรงที่มีไข่สั่นเนี่ย
ไข่สั่นเนี่ยนะ
ฮะ
คอนะน่าจะไว้ที่คอหรือไว้ที่ไข่เอ้ยไว้ที่ที่หลัง นี่ครับผมเสร็จสิ้น อ่านี่ครับก็พี่นุช่วยนั่งเป็นประธานบอร์ดให้หน่อยครับแล้วอันไหนนี่สี่อันนี่เราจะใส่นี่
แล้วถ้าผมนั่งแล้วมันพังนะ
พังก็ไม่เป็นไรครับนี่ครับนี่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  นี่ครับอันนี้เขาทำมาให้อุดด้วยกันแมลงภู่จะเข้ามาเอาขี้ดินมาใส่ไว้นะครับ
อืม ปิดปิดน็อตปิดรูน็อต
ปิดรูน็อตครับ
ร้านมาบางทีร้านมันลงมาแค่สามสิบวันหรือว่าอะไร อ๋อ
นี่ครับผม อ่ะพี่นุครับนั่งเป็น
ยังไม่มีนี่เลย
สิริมงคลให้กับเบาะแค่แทรกเกมหน่อยครับ
เหมือนผมเป็นผ้าอย่างไงก็ไม่รู้ สี่มงคล มันต้องใช้นี้ด้วยดิ
นี่นะใช้ด้วยนะโอเคครับ ก็ต้องใส่ไฟด้วยครับ อันนี้ผมว่าน่าจะโยกพิงหลังได้เลยนะ น่าเหมือนกับเราจะโยกพิงได้เลยเอนได้เลยตัวตัวนี้น่าจะมีสปริง
อ๋อล็อกมันล็อกล่างล็อก ล็อกยังไงเนี่ย ล็อกบนเลยเหรอ
นี่ครับพี่เกกำลังดำเนินการนะครับ
ก็น่าจะ
ใช่หรือ
น่าจะใช่นะ
ใช่ครับสอดเลย
ใช่เหรอ แล้วก็
จริงๆมันต้องสอดข้างล่างนะ
มันหลังหรือ หลังหรืออะไร
มันไปหลังกระตูดได้นะ
หลัง ใช่ครับ
อ๋อแล้วตัวนี้ก็สอดนี่เหรอ ต้องให้มันลงมาข้างล่าง
อ่านั่นเลยครับนั่นเลย
แล้วค่อยขยับอีกทีแหละ
ใช่ครับโอ้โหสุดยอดครับโอ้โหเต็มสูตรแล้วอ่ะ
หาลูกไม่เจอ
นี่ครับ โอ้สุดยอดครับถึงก็หลับหลับครับ นี่ครับนี่ครับพี่นุขยับให้เข้าที่ก่อนนะ นี่ครับสเต็ปสวยมากครับสีสีสดใสมากครับ
ลองนั่ง
นี่ครับผม ว้าวสุดยอดพี่นุต้องขยับลองขยับหงายลองเอนหลังอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
จับด้วยนะ
นี่ครับ
เดี๋ยว
ลองอยู่ข้างไหนครับอยู่ข้างนี้
เดี๋ยว มันงัดขึ้นหรืองัดลงอ่ะ
ลองลองงัดเลยครับนี่ครับ นี่ครับโอ้นี่
อ๋อนี่ลง
นี่ครับยุบปืดเลยนะครับ ก็พี่นุก็กำลังเช็คนะครับ
มันใช้ยังไงเนี่ย
ถ้าขึ้นมันก็ต้องถ้าขึ้นมันต้องออกก่อนไงเอาขึ้น
ไม่ใช่ครับแค่ยกตูดหน่อยๆครับ
มันจะเอาน้ำหนักเราไม่ขึ้นเลยดิ
นี่ อ่าใช่
ผมหมายถึงมันจะพิงไปข้างหลัง
นี่ครับผม
ไอ้พิงหลังนี่
โอ้สุดยอดครับ
อย่างเงี้ย
ก็ตัวที่เราเท้าเนี่ยพิงได้เลยโว้วนี่ครับ นี่ครับน้ำหนักของพี่นุนะครับผมฮะนี่ครับทีมงานพี่นุบอกว่าโต๊ะตัดผม นี่ครับพี่นุบอกว่าถ้าสบายนอนสบายดีนะครับก็เดี๋ยวจะสปอนเซอร์ให้กับทีมงานที่ตัดต่อทุกคนนะครับผมนี่ครับ
ก็ถ้า
ก็
เจนั่งได้เหรอ
เจ้าของแบรนด์นะครับ
อะไรนะครับโอเคครับ
ดูยี่ห้อนี้อยู่ก็ส่งมาให้ผม
มันไม่หรอก
นี่ครับผม
สี่ตัวครับเดี๋ยวผมรีวิวลง
นั่นพี่นุ
นี่นี่นี่ล็อก
ช่องให้
นี่ครับผมพี่นุคลาสสิกนุนะครับผม
อ๋อนี่ตัวล็อกนี่หว่าให้มันไม่ขึ้นมาเนี่ย
สุดยอด
ไอตัวหลังมันล็อกเฉย
โอ้เอนนอนได้เลยนะครับผมก็ถึงว่าแล้วมีที่ปิดตามาให้ด้วยนะครับผมก็นอนหลับได้สบายนะครับ
เฮ้ย
นี่ครับที่ปิดตา
มันล็อกหรืออะไรวะ
มันต้องงัดขึ้นงัดลงอ่ะ
นี่มันลิฟต์ มันไม่ขับมันไม่กลับมาแล้ว
นี่ครับ นี่นะครับก็เช็คเลยครับผมสำหรับเก้าอี้นะครับผมก็ร้อยห้าสิบโลนั่งได้นะครับ
สบายสบาย
เกณฑ์หนักกิโล
ร้อยห้าสิบโลครับ
โอ้โหพอดีเป๊ะเลยนะครับผมก็เขาบอกร้อยห้าสิบโลนั่นหนักเกินกว่านี้ก็น่าจะไม่ได้แต่ก็ดูหุ่นเกลุกยืนเนี่ยเกลุกยืนให้ดูหน่อยนะ โอ้โหสุดยอด ก็พี่เกนะครับก็ทดสอบเก้าอี้ตัวนี้ให้ดูนะครับผมว่าว่าจะแข็งแรงหรือเปล่าร้อยห้าสิบโลครับผมนั่งได้ นี่ครับ
ครับผม
แต่นอนนอนก็นอนได้นะครับก็ นี่ครับมีโอกาสนอนหลับได้สบายด้วยงานก็ไม่ได้นะครับถ้าหลับนะครับผม
งานไม่เสร็จครับ
ก็หุ่นน่าจะนอนด้วยนะครับผมใช่ไหมพี่เก
โดนพี่นุดา
ฮะ
โดนพี่นุดางานไม่เสร็จ
เออนะครับผมนี่รู้ตัวด้วยนะครับผมก็สุดยอดถือว่าผ่านนะครับผมร้อยห้าสิบโลนั่งได้ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe
นี่ครับผมก็โอเคครับผม นี่นะครับผมก็
แต่ถ้าเราจะเอาถ้าเราจะให้อยู่แค่นี้เราก็ต้องล็อกไว้
พี่นุนะครับกำลังเช็คนะครับว่าแจ่มหรือเปล่า
ล็อกไว้ล็อกอ่ะเราเอาแค่นี้ล็อก อ่ะ
อ่ามีที่ล็อกด้วย
ใช่
ล็อกครับ
อ่าล็อกยังไงครับไหนขอดูหน่อย
ถ้าเราจะ
ก็ถ้าเราจะพิงงัดขึ้นปั๊บมันจะไม่ล็อก
เอางัดขึ้นไง
อ๋อ
แล้วเราก็เอนได้
ไม่ล็อก
แล้วก็เอ็นไป
อ๋อ
เอ็นไปเจอ สมมติเจอที่แบบถูกใจปั๊บก็ล็อก
ล็อกเลยปั๊บแน่นี่ครับผมสุดยอดนะครับก็นี่ครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับคลิปประกอบประกอบโต๊ะ
นั่นเนี่ย
เก้าอี้ง่ายๆนะครับผมก็มีพรีเซนเตอร์พี่นุ้ให้ผมด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกด
ปั๊บเลยพี่
subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแคะแซะแงะได้ทำคลิปต่อไป
พี่ โกนหนวดด้วยนะ
ครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะนี่เขาเดี๋ยวว่ากลับไปจะไปโกนนะครับผมคลิปฮะ
ไม่ใช่ หมายถึงว่า
ฮะ
มันตกแล้ว
อ๋อโต๊ะโกนหนวดโอเคครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ